วันนี้มาทำการ เชฟหน้านะครับ อยู่โพนทรายนะครับหน้า เทศบาลโพนทราย เดี๋ยวทางการไฟฟ้าเขาจะมาทำการย้ายเสาไฟนะครับ มาทำการปรับเกรดให้เสมอหน่อย เสาไฟอยู่กลางถนนนะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวพอขยายเสาไฟเสร็จก็จะได้ เริ่มทำงานต่อไปนะครับ ฝุ่นนะครับ ไอ้ก็ทำการสเปรย์น้ำก่อนแล้วนะครับจุดนี้แต่ตรงนั้นไม่ได้เข้าไปสเปรย์นะครับ ฝุ่น ตรงนี้จะต้องแก้ซอฟเยอะเลยนะครับ ถ้าใจร้อนก็ต้องแก้นะครับแต่ถ้าใจเย็นๆเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำมันเสด็จออกไปตามงานท่อข้างๆครับ จะได้ไม่ต้องแก้ซอฟเยอะนะครับ ตรงนี้ช่วงหน้าฝนใน2 เดือนกว่านะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ น้ำท่วมเต็มหมดเลยจุดนี้ ตอนน้ำลดใหม่ๆนี่ แมคโคร แทบจะเข้าไม่ได้นะครับนวบนาบนวบนาบเลยจุดนี้ เพราะข้างล่างเป็นดินสมองนะครับ แต่นี้หลังจากฝนหยุดตกไป ตั้งแต่1 เดือนเนาะ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็จะเข้า2 เดือนก็ รถก็เข้าได้วิ่งได้นะครับ10 ล้อวิ่งวัสดุได้อยู่นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนี่วิ่งไม่ได้เลยครับ จมติดกันแซวสะอยู่ อีกใบมีดหนึ่งก็เสร็จนะครับ ก็พอนะครับ พอแค่ รถขนเสาไฟเขาไม่โคลงเคลงเวลาเข็นเข้านะครับ ไม่ใช่งานบดอัดนะครับ เชฟหน้าเฉยๆนะครับ ไปอยู่เส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นด้วย แมคโครกำลังเกลี่ยวัสดุอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมแล้วครับผม สวัสดีครับ